โมเมนต์น่าเอ็นดู โมเมนต์น่าเอ็นดูอั้มพัชราภาเจอน้องแอบิเกล น้องพายุครั้งแรก โดนความน่ารักตกเต็มๆบอกฮาต้องเป็นป้าแล้วเหรอ กลายเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับไปแล้วสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนสุดท้องของซุปตาสาว ชมพู่อารยาที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก แถมยังอารมณ์ดีขี้เล่นเข้ากับคนง่าย จนทำให้หลายคนโดนตกไม่เว้นแม้แต่ดาราคนดัง อย่างล่าสุด สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทออุ้มพัชรพโน หนึ่ง ที เอช ก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ที่นางเอกซุปตา อั้มพัชราภาได้เจอกับน้องแอบิเกล และน้องพายุครั้งแรก พร้อมแคปชั่น เมื่อพี่อ้ำบังเอิญเจอน้องแอบิเกลกับน้องพายุป้าอ้ำขออุ้มหน่อย งานนี้ด้วยความน่ารักของเด็กๆก็ทำเอาสาวอ้ำโดนตกเต็มๆขออุ้มน้องๆใหญ่ พร้อมแซวตัวเองด้วยว่าเป็นป้าอ้ำแล้วอ่ะ ขณะที่แฟนๆต่างก็ถูกใจและเอ็นดูความน่ารักของสาวอ้ำพัชราภาและน้องๆกันเพียบอาทิเรารอเวลานี้มานานแล้ว ที่เห็นอ้ำเล่นกับลูกชมพู่ เรารอเวลานี้มานานแล้วอีกอย่างที่รอคือออกงานอีเวนต์ด้วยกัน แกะกกเรารอเวลานี้นานมากๆๆๆที่พี่อ้ำเล่นกับลูกๆๆๆแม่ชม โมเมนอดาราที่ฉันอยากเห็นมากที่สุดดีต่อใจจังเงือแฟนคลับใจฟูพี่อ้ำกับลูกพี่ชมพู่ โมเมนอนี้ที่รอมานานกรีดดดๆพี่อ้ำมอมอมอเมนคนแรกได้เจอกับพี่พี่ลูกแม่ชมแล้ววววงอรอพี่อ้ำกับแม่ชมเจอกันนะคะติ่งเฝ้ารอมานานแสนนานและอื่นๆ